สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำที่มีส่วนผสม ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ โซดากับ อะไรนะ น้ำแดงไฮบอยนะคะ สีไหนก็ได้นะ น่าจะอร่อยหมดแหละเพราะไม่เคยทำอ่ะ ลองไปทำดูว่าจะดีนะคะ เราเทน้ำนี้แล้ว นี่เทน้ำโซดาใส่ไปแล้ว เหมือนว่าทุกคนก็ต้องรู้แหละว่ามันคือน้ำอะไรเพราะมันทำง่ายมากเลยอ่ะ <coughs> อันนี้ไอยังป่วยอยู่นะ ไม่หายเลยอ่ะ เป็นนานมาก นี่จะเทน้ำแดงกัน เลยอะได้หรอกมั้ง เดี๋ยวไปเอา ของมาให้นึง กลับมาแล้ว เราจะมาคนน้ำกัน ทุกคนดูสีสิน่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นเป็นสีส้มใช่ไหม ถ้าเป็นสีแดงนะ สีแดงออกส้มๆนิดหน่อยอ่ะ ถ้าในกล้อง มันสีส้มๆนะ แต่ถ้าความจริงเป็นสีแดงๆแดงๆน่ารัก ไม่มีอะไรนะคะ พ่อทำอาหารให้พี่กลาง พี่คนกลาง เพราะว่าพี่คนกลางอยากกินส้มตำอ่ะทุกคน อยากกินตอนดึกซะด้วยอ่ะ อันก็เคยกินส้มตำตอนดึกนะ ก่อนจะนอนอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราชิมดู อร่อยมาก ฝาตกไม่เป็นไรหรอก ทุกคนชื่นมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ โซดาหมดไปแล้วเนี่ย ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งอ่ะ กินแป๊บเดียวเองอ่ะ นาทีทำเป็นอีกไหม น้ำอีกดีกว่าจะไม่กินนานเนาะใช่ไหม เฮ้ยเราใส่ไอ้น้ำเฮลบอยก่อน เดี๋ยวนะ มันต้องมีอยู่ที่สองใช่เหรอ อันนี้ช่วยแป๊บนึงนะ มาทุกคน นี่ใส่น้ำโซดาเข้าไปนะคะ ทุกคนน้ำแดงเยอะมาก อู้ ล่าสุดโซดาหมดแล้วนะคะเนี่ย มา ช้อน คนเลย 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 คนเลยเข้ากัน ทุกคนฟองน่ากินมากเลยอะ หวานเจี๊ยบเลย ไม่น่า น่าจะใส่เยอะไปหน่อย อร่อยมาก ไม่มีอะไร เดี๋ยวทุกคนกินน้ำให้ไว้เยอะนะ ใครอยากจะปากแดงก็กิน พอกินปากมันจะแดงขึ้นหน่อย งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย